นี่นะครับ แปลงแรกเราจะลงหลักตรงนี้นะ
นี่ไม่ต้องขายแล้วหลักนี่เพราะหลักเขามันเจอแล้ว
มาดูแปลงถัดไปนะครับ
จำนำ
ก็ดึงระยะให้มันได้นะครับ
ที่ดินเนาะ ประเมินเพิ่นแล้วว่าเขาได้ประมาณ มันก็มีส่วนค่าผู้ใดไทยเห็นมันผู้ใดไทยเห็นเขาก็เลยมาไทยอยู่ที่ ที่ลง
อีกหน่อยเพ่
ที่มันโอนเอ้ยที่มันนั่นโทรหาเขาน่ะ มันมาเขาอยู่บ้านมันเขานั่งแท็กซี่ไปหาล่ะ ค่ะเขาสิจ่ายค่าแท็กซี่ให้แต่ไปเป็นหมู่ บอกว่าบ่ได้ไปดอกไปผู้เดียวก็ได้อยู่ไปโลด ไปได้อยู่มันก็บ่ไกลสระบุรี
โอเคได้ ตรงนี้คือจุดลงหลักเขตใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ใดมีแกงเงิน
ก็ตรงนี้ จุดเดิม เอียงหน่อยนึง ไปดูถัดไปครับ
ของปลอมล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ใช่ผมยกร้านให้
ก็ผ่านแปลงที่หนึ่งที่สองแล้วก็มาแปลงที่สามนะฮะ ตรงที่วัดมาเนี่ยนะครับ ก็คือตรงที่เราจะลง หลักหมุดนะครับ โอเค จบแปลงที่สามตรงนี้นะครับผม ไปแปลงถัดไป ก็มาถึงแปลงที่สี่นะครับ มาดูว่าจะตรงกับจุดที่เราทำไว้หรือเปล่านะฮะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ในการรังวัด แบ่งแยกเพื่อที่จะลงหลักเขตนะฮะ ครับสำหรับโครงการใจวังแลนด์ของเรานะฮะตอนนี้ก็จะมีว่างอยู่เพียง สามแปลงสุดท้ายนะครับ ก็นัดเข้ามาชมได้นะฮะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับผม ไปดูในการลงหลักเขตของเรากันต่อนะครับ
อันนี้สวัสดีครับที่พ่อโทรบอกว่า ได้ได้ อ่าอันนั้นเจอแล้วนะหลักขุดเจอแล้วเจอเลยครับอันนู้นพ่อเดินดูแล้ว อ๋อแล้วพ่อไปไหน กลับไปแล้ว ก็คือตรงนั้นมีโฉนดมีชื่อสามคน นี่พี่สาวอ่ะ
มุมนี้จะเป็นมุมหลักที่สี่แปลงที่สี่นะครับ
ได้ป่ะ พ่อมาพ่อถามเลยไปแจ้ง พ่อเลยว่าจะโทร
โอ้ตรงกับไอ้ที่เราทำไว้เลยนะฮะ
อ่าโอเคแจ้งไปที่นนทบุรี ส่วนได้รับหรือเปล่าไม่รู้นะ
เรียบร้อยนะครับขั้นต่อไปเราก็จะ ขุดแล้วก็ เอาหลักหมดมาลงนะฮะ
เก้าเจ็ดหนึ่งก็พิมพ์ที่เหลือด้วย
อันนี้แปลงที่หกนะครับนี่นะ เพราะว่าตรงนี้แบ่งออกเจ็ดแปลง นะครับ เนี่ยก็ได้ระยะเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะ ขุดแล้วก็เอาหลัก
ตาน่ะชุดหลังเนี่ย
หลักเขตมาลงนะครับ
มาคนเดียวไงถ้าผมมากับลูกน้องผมไปหยอดให้ตามหลุมตามหลุมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแข็งกว่า รถเข้ามาอีกสไลด์อยู่
เหลือมุมสุดท้ายนะฮะ
ฝั่งนี้งอกเยอะนะ ลืมบอกจะจัดให้ มันงอกจริงด้วยลุงบอก อยากแย่ง งอกจริงนะงอกมาหน่อย
มีหลัก
งอกมาสองนิ้ว <laughs> อะไรนะลุง
มีหลักเขตอยู่ มีหลักเขต
อ๋อพอดีเลยครับ
ยังไม่ได้ขุด
ครับ
ส่งกล้องมาปัก ปักที่หลักเขต
โอเคก็จบไปเรียบร้อยทุกแปลงนะครับด้านหน้านะตอนนี้ก็ จะย้ายกันไปที่ด้านหลังนะครับเพื่อที่จะ แบ่งลงหลักเขตนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ